นี่นะครับเรายังเรากำลังจะไปที่ขวาง โซนนั้นแหละครับที่เราจะไปที่พักกันอยู่
มึงมึงมองที่กลางกลางเลนน่ะเออ
เออ
เออ
นะไปที่ขวางฝาง กูรู้แล้วว่าฝางแต่ไอ้เหี้ยมันไม่รอยมันไม่ใช่ชาวใต้เตะ
เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถที่ไหนครับพี่ อะ เร็วจังอยู่เร็วจัง
คิวรถช้างเผือก
ช้างเผือกครับ โอ้ตอนนี้สมาชิกมี นี่นะครับ น้องแอม
หนักอะมักไม่ถือช่วยเถอะ
BankLT ครับ
BankLT ครับ
ไอสัตว์ลุงครับ หลวงนาย แล้วก็หนุ่ยถ่ายหน้าหนุ่ยให้ดีเด้เห็นไหมเอ้า
เนี่ย
โอเคครับ บ๊ายบาย
ท่ารถช้างเผือก <coughs> ท่ารถช้างเผือกนะครับ เวลาเจ็ดนาฬิกาตรงตอนนี้ รถได้ รถเมล์ที่เราใช้โดยสารไปลงที่ตลาดฝางนะครับ ก็ได้ออกจากท่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่าจะถึงประมาณสิบโมงครึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะต่อรถจากตลาดฝางนะครับ ไปที่อุทยานแห่งชาติ แล้วก็ จะมีรถอุทยานรับเราไปที่จุดกางเต็นท์
ยามที่พบกันแสงดาวจูบกับแสงจันทร์ ค่ำคืนนี้ หนทางอาจจะแสนไกลหัวใจเหนื่อยและล้าเท่าไหร่ ไม่เคยยอม
ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อันนี้ อยู่ที่อำเภอเชียงดาว
แล้ว
แล้วก็ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ ไปถึงฝาง
ดีครับ
พวกมึงจะทำอะไรก็ทำไปครับตอนนี้กูรู้อย่างเดียว กูเจ็บ ขี้ไอ้เปรต
แม้ อาจ ล้มลง
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ครับ เวลาสิบโมงสามสิบนาทีตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด อะไรไม่รู้ของฝางนะครับ เป็นเป็นเป็น รถจะมาสุดสายที่นี่นะครับแล้วเราก็ต้องต่อรถสีเหลือง ขึ้น ขึ้นอุทยานอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช้เวลาเดินทางจาก เชียงใหม่สามชั่วโมงครึ่ง
โอ้โห นานนานนานเหมือนกันครับ
หนาวมาก ตอนนี้สิบโมงครึ่งแต่ยังต้องใส่เสื้อข้างในนี่มีมีอยู่สามชั้น
กี้เชียงดาวหนาวกว่าอีก
ครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดครับถ่ายคนอื่นไปละครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ในรถ รถสองแถวนะครับเป็นรถสีเหลือง ที่จะนำเรา ไปสู่ดอยผ้าห่มปกนะครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ อากาศยังเย็นอยู่เลยเนี่ย
ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับตอนนี้อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับก็ถือว่าอยู่ใน ช่วงเย็นๆกำลังสบายนะครับ
เออ สมาชิกหน้าเดิมๆ โดยเฉพาะไอ้เหี้ยนี้ มึงด่าตากล้องหน่อยเร็ว
สักเท่าไรกว่าจะเจอเกสรของไม้ งามต้องตามหาเท่าไร กว่าจะเจอดอกนั้น ฟ้าแดดลมฝนทุกค่ำคืนเปียกปอนลมหนาวเมื่อนานจนฉันไม่มีแรงบินต่อ ท้อแต่ว่ายังไง
Hello everybody we are ที่นี่ที่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้ I don't know
<laughs> ไม่รู้ครับ
ดอยฟ้าห่มปกอุทยานแห่งชาติดอยฟ้าเมื่อกี้เห็นป้ายมันเขียนฟ้าแต่ว่า
ดอย ดอยฟ้าผม เออ
ชื่อเล่น พูดภาษาอังกฤษดิ
Yeah, he we are <laughs> ไม่ได้
เลย
ถึงแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่
ดอยฟ้าห่มปก
บ่อน้ำพุร้อน
ตรงไหนครับอ๋อ
นั่นนะครับ น้ำพุร้อน
นั่นไงนั่น
แล้วเดี๋ยวขึ้นขึ้นไปบนเขา ก็จะเป็น ดอยผ้าห่มปก
อืม
ขึ้นตอนเที่ยงครึ่ง
ว่าอย่างไร
เจ้าหน้าที่นี่ก็มั่วๆกันตกลงว่าเที่ยวละพันแปดจริงนะเนี่ย
เที่ยวละพันแปด
เออก็เลยเราแชร์ให้ไปให้ขึ้นไปเต็มคันดีกว่า
คือไม่ใช่ว่า ขึ้นลงพันแปดใช่ไหมอืม
แต่มันจะมีขึ้นขึ้นลงอ่ะไปกลับอ่ะพันห้า
เอาละ
ใส่เจ้าหน้าที่
จะดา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 ดีดาวดาว จะดาดีดาดาดาดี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  ต้องตาม
ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถ อยู่บนรถโฟร์วีลนะครับ ซึ่งจะพานำเราขึ้นไปบนดอย พี่คนที่ขับรถเขาบอกว่าเราจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็จากนี้ไปตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งไปถึงนู่นก็ประมาณ บ่าย บ่ายสาม
บ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสามนะครับ แล้วก็บ่ายสามครึ่งเราก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินกัน ซึ่งจะใช้เวลาการเดินประมาณ สามสองถึงสามชั่วโมงนะครับ แล้วเจอกันครับ เยสัน
หัวเราะโชว์หน่อยเลย
ไอ้เปรต มึงเหลข้างทางมึงด่าซวยจะงูแล้วนี่
ครับตอนนี้เราเข้าสู่ทางลูกรังแล้วครับ ไม่เชื่อดูข้างหลังได้นะครับ
นี่ครับดูฝุ่นกระจายกระจุย ฝุ่นโคตรเยอะครับ
ทีนี้ของจริงแล้วครับ เมื่อกี้แค่เซิร์ฟเซิร์ฟทีนี้ของจริงแล้ว
ฮะ เอ่อตอนนี้เราผ่านมากี่นาทีแล้วครับกว่าจะมาถึงจุดนี้
ก็ประมาณสิบห้านาทีครับ จากที่ บ่อน้ำบ่อน้ำพุร้อนฝาง ครับ
ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ
เอ่อก่อนหน้านี้ยังเย็นอยู่เลย
ค่ะ
ตอนนี้แดดเปรี้ยง
แดดเปรี้ยงร้อน
แต่เปียงร้อนครับแต่อากาศข้างนอกยังหนาวอยู่น้อยๆเนี่ยผมยังต้องผมบ้าอยู่เลยเห็นไหม ไม่เห็นเลย
ฝุ่นเยอะมากค่ะ
โอ้ วาย
ผู้หญิงเราก็ต้องระวังค่ะ
<laughs>
บินล่องไปตามหน้าผาขอบฟ้า กว้างใหญ่ บนเส้นทางที่แสนไกลตา
ครับแหลกเดียวผมก็ได้ผ่านจุดชมวิวนะครับแหลกเดียว ก็เป็นจุดที่สวยงามครับ มองเห็นภูเขา ได้รอบซึ่งก็สังเกตได้ว่า ท้องฟ้าที่ภาคเหนือนะครับ มันจะต่างกับที่ภาคใต้บ้านเรานะครับ คือว่าเมฆมันจะไม่มีครับ เมฆจะมีน้อยครับ
อ๋อ
ซึ่งครับท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้า ครับ
สักเท่าไรกว่าจะเจอเกสร
เออว่ะ
ของไม้ งามต้องตามหาเท่าไร กว่าจะเจอดอกนั้น
ท้องฟ้าคือว่าเป็นสีฟ้าไปเลย เออ ซึ่งมันมันแปลกตาดีอะ
ฟ้าแดดลมฝนทุกค่ำคืนเปียกปอนลมหนาวเมื่อนานจนฉันไม่มีแรงบินต่อ ท้อแต่ว่ายังไงก็ฝืนทน บนเส้นทางที่แสนไกลเจอดอกไม้ ริมทาง